อันนี้มาถ้ำที่ อาศัยของพระโมคคัลลานะก่อนครับ ใครอยากจะมีฤทธิ์มีเดช เหาะเหินเดินอากาศไม่ชนต้นไฟเสาไฟฟ้า เออ อ้าว เข้าไปที่ฐานได้นะครับนี่เป็น ถ้ำที่อาศัยของพระโมคคัลลานะ ไม่ใช่ถ้ำกาลศิลานะครับ ถ้ำกาลศิลานั้นอยู่ห่างอยู่นี่ไปสามสิบกิโล แต่ที่นี่เป็นถ้ำที่อาศัยของท่านนะครับ เวลาที่ท่านมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าหรือมาเข้าสมาบัติก็จะ มาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้ำที่ท่านได้สำเร็จ อรหันต์แล้วก็นิพพานนั้นอยู่ถ้ำกาลศิลาซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ำนี้นะ ซึ่งห่างจากนี้ไปประมาณสามสิบกิโล ดังนั้นสารีบุตรก็ดีโมคคัลลานะก็ดีอันนี้เป็นของพระโมคคัลลานะ เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายแล้วก็ เป็นผู้เลิศในการ มีบุญญาฤทธิ์หรือว่าอิทธิฤทธิ์ เหาะเหินเดินอากาศได้ครับดังนั้นองค์นี้ก็เป็นสาวก ที่เป็น ที่พระพุทธเจ้าไว้วางใจครับในการที่ ให้ช่วยพระศาสนา ดังนั้นก็ถือว่า เราได้มาแล้วก็อธิษฐาน ให้เดินทางปลอดภัย ในทุกสถานนะครับที่ถ้ำ หรือว่า
หัวเข่าหนูหายเร็วๆนะเจ้าคะ
ผู้ที่ ก็ ก็ต้องถามหมอนะ <laughs> หมอว่าหายไหมล่ะ นะครับอธิษฐานดีๆมกเอ่อถ้ำถ้ำโมคคัลลานะแต่ว่าไม่ใช่ถ้ำที่ท่านสำเร็จอรหันต์แล้วก็นิพพานไม่ใช่เนี่ยอยู่ห่างกันนี้ไปตั้งสามสิบกิโล อ่าอ่าท่านมาอาศัยท่านมาอาศัย ท่านมาอาศัยอ่าแล้วก็ที่ อ่าท่านก็มาเข้าสมาบัติมา ภาวนาที่ตรงนี้ ไม่ใช่ถ้ำที่ สำเร็จอรหันต์ของท่านนะครับ สำเร็จอรหันต์นั้นอยู่อีกถ้ำหนึ่งครับห่างนี้สามสิบกิโล ก็เป็นที่ สวยงามพักผ่อนสมัยก่อนพระท่านก็ อยู่แบบนี้นะครับอยู่แบบเรียบง่ายครับ
สบาย
มีก้อนหินมีอะไรก็
ฝนไม่มีอันตราย
อยู่ได้สบาย แล้วก็บนเขาคิชกุฏนี้พระเจ้าก็ไม่ได้ จำพรรษานะครับแต่ว่ามา อ่าก็เรียกว่ามา พักผ่อนมาเข้าสมาบัติ ดังนั้นเมื่อพระสารีบุตรท่านเข้าสมาบัติบนเขาคิชกุฏเนี่ย ยักษ์จึงเอากระบองตีศีรษะท่าน อ่าพอตีศีรษะเสร็จก็ อ่ายักษ์ก็ตกลงมาแผ่นดินสูบครับ แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุฬหกวิรูปักษ์อมตรสเนี่ยก็จึงเอาคาถา อาตาปัญญสูตรเนี่ยมาให้พระพุทธเจ้าแสดง คือวิปัสสิทธิ์นะครับ จะทำให้ เรา อุบาสกอุบาสิกาพระจะไม่ถูกทำลาย อันนี้ก็เป็นคาถาดีนะครับ